บนท้องตลาดนะครับ ราคาผมมองว่าตัวนี้ราคาน่าจะคุ้มค่ามากๆกับระบบที่ใส่มาให้นะครับ สวัสดีครับผมต้อมอีซูซุนะวันนี้อยู่กับเจ้า MU-X Phantom 3.0 สีเทาแลมโบนะครับตัวนี้ 1,563,000 บาท ขายดีมากๆนะครับเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 190 แรงม้านะครับให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ Idling Stop Start ด้วยนะครับ โอเค 3.0 ตัวนี้นะครับ ระบบพวงมาลัยจะเป็น Rack and Pinion นะครับ ก็จะมีระบบแบบช่วยแรง พวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับ ระบบช่วงล่างเป็นระบบปีกนกอิสระ 2 ชั้น พร้อมเหล็กกันโคลงโช้คอัพแก๊สนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรก ABS นะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังจอขนาด 9 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเป็นแบบ Smart Tailgate นะครับ Step Sensor นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Beam LED Projector ให้ความสว่างที่มากๆนะครับ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกจะเป็น LED กระจังหน้านะครับ โลโก้จะเป็นสีเงินกระจังหน้าออกแบบมาได้ดูดุ และก็ดูลงตัวมากๆสำหรับ MU-X Phantom Collection นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วเราจะเน้นไปในทางโทนสีดำดุๆนะครับ ล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง 265 50 R20 นะครับ ยางจะเป็น Bridgestone นะครับสำหรับตัว MU-X Phantom ตัวนี้นะฮะ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูจุดนะครับ ด้านนอกนะครับ จะเป็นอุปกรณ์ภายนอกนะครับสำหรับจุดแรกนะครับ จะเป็นไฟหน้า Bi-Beam LED Projector นะครับ ไฟหน้าจะสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ มีระบบไฟหน้าแบบ Follow Me Home นะครับ ระบบ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นตัดหมอกแบบ LED นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Black Chromium นะครับ กันชนหน้าจะเป็นสี two-tone นะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับ ตัวรถนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ มือเปิดประตูนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คิ้วกระจก โครเมียมนะครับ คิ้วนะฮะจะเป็นโครเมียม สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบปลาฉลามนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแบบอุปกรณ์ตกแต่งมาเยอะมากๆครับ กระจกบังลมหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยจะเป็น IR cut นะครับ กันรังสี UVA UVB นะครับ ครบเลย ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ พร้อมที่ฉีดน้ำกระจกแบบ built-in นะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังน่าจะมีแบบหน่วงเวลาด้วยนะครับ ตัวนี้จะได้มีการติดตั้ง rack หลังคามาให้ ประตูเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า อย่างที่ผมเรียนครับแบบ step sensor นะครับ เดินเข้าเดินออกก็สามารถเปิดประตูได้แล้วครับนี่ก็บอกว่าโอ้โหแบบ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ เยอะมากๆ มาพร้อมกับ กล้องถอยหลังนะครับขณะถอยจอดนะมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะฮะมีระบบ เบรกออโต้โฮระบบเบรก ABS EBD และก็ BA นะครับมีระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกด้วยก็จะเป็นระบบ BOS นะครับระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับระบบออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมความเร็วลงขณะลงทางลาดชันนะฮะจะเป็นระบบ HDC ระบบควบคุมนะครับการส่ายของส่วนพ่วงท้ายหรือว่า TSC นะครับระบบช่วยเตือนจุดอับนะครับที่กระจกมองข้าง BSM ระบบช่วยเตือนขณะถอยจอด RCTA มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด และด้านหลัง 4 จุด สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหันหรือว่า ESS นะครับระบบ ล็อกรถอัตโนมัตินะครับเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากรถนะครับหรือเรียกว่า walk away auto lock นะครับมีระบบสัญญาณกันขโมยนะครับ สัญญาณเสียงเตือนปิดไฟหน้านะครับแล้วก็จะมีสัญญาณเสียงเตือน ลืมกุญแจนะครับต้องบอกว่าระบบต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีระบบ ADAS ซึ่งจะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับมีระบบเตือนออกนอกเลนระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับเมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาดระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วด้วยตัวเองนะครับระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือ MCB ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนทางขณะเลี้ยวขวานะครับโอ้โหเยอะจริงๆครับนี่คือเป็นจุดเด่นนะครับของเจ้า Isuzu MU-X Phantom นะครับเคลื่อน2ล้อนะครับและส่วนภายในนะครับก็มาตรวัดไฟฟ้าต้องบอกว่าสวยงามหรูหรานะครับเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะแบบ Cool Max นะครับจอ DVD ขนาด 9 นิ้วนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นจุดประสงค์นะครับหรือนะครับเป็นเหตุผลทำไมถึง บอกว่า MU-X นะครับ Phantom Collection แล้วโดยเฉพาะสีเทาแลมโบขายดีมากๆนะครับก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะต้องบอกว่าบนท้องตลาดนะครับราคาผมมองว่า ตัวนี้ราคาน่าจะคุ้มค่ามากๆกับระบบที่ใส่มาให้นะครับ เมื่อเทียบกับบางแบรนด์นะครับ ผมว่าก็เกือบ 2 ล้าน แต่ว่าสำหรับตัวนี้กลมๆ1.5 ล้านนะครับ ถือว่าคุ้มค่าการใช้งานเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่สามารถใช้ได้ทุกสภาวะถนนในเมืองไทยนะครับทำงานก็ได้นะครับขับขี่ทั่วๆไปก็ได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแนะนำนะครับใช่ไงเดี๋ยวผมจะมา review ให้กับทุกท่านได้ดูกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าทางบ้านนะต้องการที่จะให้ผม review รุ่นไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผม review ให้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะสำหรับผมนะครับเบอร์โทร 086-9828372 นะครับเพจ Isuzu Metro Online TikTok Isuzu Metro Online แล้วก็ฝากช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่บอกว่า ช่วยมา review นะครับ MU-X Phantom Collection ให้หน่อยนะฮะตัวนี้ 3.0 เทาแลมโบฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ สวัสดีครับ